สวัสดีครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับมาทำการตรวจสอบการทำงานของ Smart Contract TBI ซึ่ง Smart Contract ตัวนี้นะครับ ขับเคลื่อนอยู่บนบล็อกเชน Polygon เป็นแพลตฟอร์มทำธุรกิจที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับ เราไปดูนะครับว่า Smart Contract ตัวนี้ทำงานอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ ที บี ไอ ยี่สิบสี่ ดอท มันนี่ นะครับ เมื่อเข้ามาที่นี่นะครับ ให้กดที่คำว่า sign in นะครับ จากนั้นนะเราจะเห็นช่องสีขาวนะครับ เขียนคำว่า ไอ ดี ไว้ด้านบน ให้คลิกตรงนี้และพิมพ์หมายเลขสมาชิกของใครก็ได้นะครับ เราสามารถเข้าไปตรวจสอบได้นะครับ ตั้งแต่รหัสที่ หนึ่ง ถึงรหัสที่ สองพันสามร้อยห้าสิบห้า นะครับ เข้าได้หมดทุกรหัสนะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วก็ให้กดคำว่า view ครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเลื่อนลงไปข้างล่างไปดูผังนะครับเนี่ย ผังนี่คือผังองค์กรของ TBI สำหรับผู้ที่เข้ามาสร้างธุรกิจที่นี่นะครับ เมื่อมีการสมัครมีการอัปเกรดเกิดขึ้น รหัสที่เข้ามานะครับ จะเข้ามาที่ Smart Contract และ Smart Contract ก็จะทำการจ่ายค่าคอมมิชชั่นตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้เลยนะครับ การที่จะไปดู Smart Contract นะครับ ให้เรากดที่ปุ่ม สอง ขีดด้านขวามือบนครับ กดตรงนี้เราจะเห็นเมนูที่เขียนว่า Main แล้วก็ Smart Contract นะครับ ให้เราคลิกที่ Smart Contract เราก็จะเห็นข้อมูลทางขวามือนี่ครับ ก็คือ Infinity X Gold แล้วก็เป็นที่อยู่ของ Smart Contract ของ TBI ซึ่งเป็นตัวหลักนะครับ แล้วก็ตัวล่างเป็น Infinity Auto Run ก็คือ Smart Contract เสริมที่เป็นระบบ Auto Run นะครับ เดี๋ยวผมจะพาพวกเราไปดู Smart Contract ตัวหลักก่อนนะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปที่ Smart Contract ด้านบนเมื่อกี้นะครับ ระบบก็จะพาเรามาที่ Polygon Scan นะครับ ตรงนี้ที่เราเห็นอยู่นี้คือ Smart Contract ของ TBI นะครับ สังเกตตัวเลขที่อยู่ตรงคำว่า Contract ตัวเลขหลังสุดจะเขียนว่า หกสองสองศูนย์ นะครับ อันนี้คือที่อยู่ของ Smart Contract TBI บนบล็อกเชน Polygon นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นภาพรวมของ Smart Contract ตัวนี้นะครับ เราเลื่อนลงไปข้างล่างครับนะมาที่นี่ครับ ท่านจะเห็นรายการธุรกรรมต่างๆที่บล็อกเชนทำการบันทึกไว้นะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่ารหัส hash นะครับ ซึ่งเป็นที่อยู่ที่เก็บรายละเอียดของธุรกรรมแต่ละรายการนะครับ เราสามารถคลิกตรงนี้และเข้าไปดูรายละเอียดว่า คนที่สมัครเข้ามา คนที่อัพเลเวลเข้ามานั้น อ่า เขาสมัครมาอัพมาที่ระดับไหนและระบบมันทำงานอย่างไรนะครับ เราคลิกเข้าไปเลยครับ เมื่อเราคลิกเข้ามานะครับ เราจะเห็นในด้านล่างนิดหนึ่งมีตรงนี้นะครับ นี่คือที่อยู่กระเป๋าของผู้ที่สมัครหรือผู้ที่อัปเกรดเข้ามานะครับ ส่วนตรงนี้คือเลขที่สัญญาอัจฉริยะของ TBI ให้สังเกตดูนะครับว่ามีเลขลงท้ายด้วย หกสองสองศูนย์ นี่คือที่อยู่ของ Smart Contract TBI ตรงนี้นะครับเป็นรายละเอียดว่าผู้สมัครผู้นี้นะครับได้ทำการโอนเหรียญมาที่ Smart Contract นะ หกสองสองศูนย์ นะครับจำนวน หก สองร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ เงินที่เข้ามานะครับ Smart Contract ได้รับเหรียญเข้ามาปุ๊บนะครับ ดูนะครับ ตรงนี้ Smart Contract หกสองสองศูนย์ จะทำการโอนเหรียญไปที่กระเป๋า เก้าแปด อี จำนวน สองจุดห้า ยู เอส ดี ที อันนี้ก็คือเป็นการโอนค่าคอมมิชชั่นที่เป็น Unit Level หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จำนวน สิบห้า ชั้น เพราะฉะนั้น Smart Contract ก็ต้องโอนไปที่ สิบห้า กระเป๋า กระเป๋าแรกก็คือนี่ครับ ลงท้ายด้วย เก้าแปด อี จากนั้นก็โอนไปกระเป๋าที่สอง ด้วยเงิน สองจุดห้า ยู เอส ดี ที เหมือนกันนะครับ โอนกระเป๋าที่สาม กระเป๋าที่สี่ กระเป๋าที่ห้า กระเป๋าที่หก กระเป๋าที่เจ็ด กระเป๋าที่แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ทั้งหมด สิบห้า กระเป๋า กระเป๋าละ สองจุดห้า ยู เอส ดี ที ตามเงื่อนไขของแผนนะครับ จากนั้น Smart Contract ก็จะโอนต่อไปที่รายการที่ สิบหก โอนไปยังกระเป๋า เก้า บี สี่ เก้า นะ ตรงนี้คือ คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากโครงสร้างชั้นที่หนึ่งนะครับ ระบบกำหนดไว้ให้จ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ และก็โครงสร้างชั้นที่สองอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบสองจุดห้า เหมือนกันนะครับ แล้วโอนไปยังกระเป๋าถัดมาคือ หกสิบสองจุดห้า อันนี้คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สุดท้ายโอนไปยังกระเป๋า สี่ ซี ศูนย์ เอฟ จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ยู เอส ดี ที นะครับ นั่นก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินที่เข้ามาทั้งหมด ถ้ารวมยอดตั้งแต่ต้นจนถึงรายการที่ สิบเก้า นี้นะครับ เราจะเห็นว่ามีการโอนออกไปทั้งหมดรวม สองร้อยห้าสิบ ยู เอส ดี ที จึงทำให้ในระบบไม่มีเงินเหลืออยู่เลย เหลือเป็นศูนย์นะครับ อันนี้คือการทำงานของ Smart Contract TBI ซึ่งเป็นสัญญาณหลักในการจ่ายค่าคอมมิชชั่นนะครับ นี่คือโค้ดรหัสของ Smart Contract สัญญาณหลักของ TBI ที่ทำหน้าที่ในการจ่ายเงินค่าคอมมิชชั่นให้กับพวกเรานะครับ ซึ่งการจ่ายนี้จ่ายอัตโนมัติตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยไม่มีมนุษย์มาเกี่ยวข้องเลยนะครับ ต่อไปผมจะพาพวกเราไปดูที่นะ Smart Contract ตัวที่สองนะครับ ก็คือ ตัว Auto Run นะครับ ซึ่งเป็นตัวล่างนี่นะครับ เราคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ เราจะเข้าไปที่ Polygon Scan นะครับ ซึ่งรหัสของรหัส Smart Contract ตัวนี้ก็ลงท้ายด้วย เอฟ หก สอง อี เห็นไหมครับ เอฟ หก สอง อี คือที่อยู่ของ Smart Contract ของตัว Auto Run นะครับ ถ้าเราเลื่อนไปข้างล่างครับ เราจะเห็นการบันทึกการทำธุรกรรมนะครับ เรียงไว้เลยนะครับ ถ้ามีคนอัพมาที่ Auto Run ระบบจะทำการบันทึกไว้นะครับ ข้างหน้าก็จะมีรหัส hash เหมือนกัน เราสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปนะครับ เราจะเห็นที่อยู่กระเป๋าของผู้ที่อัพมาที่รหัส Auto Run นะครับ และนี่คือ Smart Contract Auto Run นะครับ นี่คือที่อยู่นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราดูว่าผู้สมัครนะครับ ได้โอนนะครับ เหรียญมาซื้อ Auto Run เนี่ยมาที่ เอฟ หก สอง อี ก็คือ Smart Contract Auto Run นะครับจำนวน หกร้อยยี่สิบห้า ยู เอส ดี ที ครับ เมื่อ Auto Run ได้รับนะครับ Smart Contract Auto Run ก็จะทำการจ่ายออกไปเลยนะครับ ที่กระเป๋าแรกครับ เนี่ยคือกระเป๋าที่ลงท้ายด้วย ซี ศูนย์ เจ็ด ดี จำนวน หกสิบสองจุดห้า เหรียญนะครับ ซึ่งก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดที่เข้ามา หกร้อยยี่สิบห้า นะครับ นั่นก็คือรหัสที่อยู่ด้านบนชั้นที่หนึ่งนั่นเองนะครับ จากนั้นก็โอนขึ้นไปที่ชั้นที่สองครับ หกสิบสองจุดห้า เหมือนกันก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ โอนขึ้นไปที่ชั้นที่สามครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้า ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายโอนไปที่ชั้นที่สี่ครับ หนึ่ง เอฟ เจ็ดศูนย์ สามร้อยสิบสองจุดห้า เหรียญ ยู เอส ดี ที ทั้งหมดนี้ที่รวมกันไปที่โอนออกไป สี่ ครั้งเป็นเงิน หกร้อยยี่สิบห้า เหรียญก็คือหมดทั้งหมดเลยนะครับทำให้ในระบบเงินเหลือเป็นศูนย์นะครับ นี่คือการเข้าร้อยจ่ายร้อยทั้งสอง Smart Contract และการทำงานของระบบตัวนี้ทำงานโดยโค้ดของ Smart Contract ที่เราเห็นอยู่นี่นะครับ โดยไม่มีมนุษย์มาเกี่ยวข้องเลย เงื่อนไขของระบบถูกกำหนดเอาไว้ด้วยโปรแกรมอัจฉริยะ Smart Contract ไว้เป็นที่เรียบร้อย และตอนนี้ก็ถูก deploy หรือเอาไปไว้บนบล็อกเชน และมันไม่มีใครที่จะสามารถเข้าไปแก้ไขเงื่อนไขตรงนี้ได้อีกต่อไป ระบบจะทำงานแบบนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตลอด เจ็ด วัน ตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน และตลอดไปไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ หากคุณสนใจอยากศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ช่องทางติดต่อใต้คลิปนี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ